ส่งมอบความสุขครั้งใหญ่ที่หลายคนรอคอย Toyota YarisAtiv Premium สีขาวมุกคันสวยที่เราเช็คมาเป๊ะทุกจุด พร้อมส่งมอบให้กับคุณแม่สงัดแล้วครับ คันนี้พิเศษสุดๆ ได้ดอกเบี้ย 0%แถมคุณแม่ยังได้ฤกษ์งามยามดีมารับรถกับพี่เต้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ก่อนส่งถึงมือพี่เต้ได้ยืนยันความสมบูรณ์แบบแบบ 100%ครับ ทั้งภายนอกและภายในและที่สำคัญหัวใจของรถต้องพร้อมให้คุณแม่ได้มั่นใจทุกเส้นทางครับ เพราะความสุขของคุณลูกค้าคือความภาคภูมิใจของพี่เต้ขายรถโตโยต้าครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อนนท์ครับ
วันนี้มาออกรถรุ่นไหนครับ
YarisAtiv ตัวพรีเมียมครับ
เซลล์บริการเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเลยครับพี่เต้คุยเก่งมากเลยครับ
อ๋อแล้ว
เยี่ยมมาก
ใช้ระยะเวลาในการรอผลไฟแนนซ์นานไหมครับ
ไม่ครับ วันเดียว
แล้วรอรถนานไหมฮะ
ไม่นานแล้วไม่ถึงเดือนด้วย
อ๋อฝากบอกคนที่อยากจะออกรถกับทางผมหน่อยครับ มีอะไรอยากจะบอกเขาบ้างฮะ
ก็ติดต่อพี่เต้มาได้เลยครับพี่เต้คุยง่ายมากเลยครับ แล้วก็ให้ของแถมเยอะเยอะจริงๆครับ
เห็นไหมครับว่าการออกรถใหม่กับพี่เต้ขายรถโตโยต้าคือการตัดสินใจที่คุ้มค่า และเป็นการลงทุนในความสุขและในอนาคตที่ปัง ไม่ว่าคุณจะมองหารถคันไหนอยากได้โปรโมชั่นดีๆ ดอกเบี้ยถูกๆติดต่อพี่เต้ขายรถโตโยต้าได้เลยครับ